ติดต่อ Wednesday Song มาเนี่ยผมตอนแรกผมไม่กล้ารับนะ ผมบอกกับทางทีมงานบอกพี่ผมไม่กล้ารับจริงๆเพราะอะไรอะพี่ป๊อปอ๋อผมอ่าน Wednesday ไม่ถูกครับ อ่าน Wednesday มาตลอดชีวิต เพิ่งรู้ว่าเขาอ่านว่า Wednesday ตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยพี่ Wednesday Song เว้นทำไมอะพี่ แล้วก็บอกเขาว่าอ๋อผมไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่เหมือนกันครับพี่ แต่พอมาเห็นพี่หนึ่งเมื่อกี้แล้วกูรู้สึกว่ากูต้องพูดอะไรบ้างแล้วล่ะ นี่เข้ามานี่ยังไม่เจออาจารย์หนึ่งเลยนะ นั่ง เดินผ่านไปผ่านมานี่ยังไม่เจออาจารย์หนึ่งเลยมีคุณพี่ ทีมงานเดินเข้ามาบอกพี่ป๊อปทุกครั้งเลยนะ6 ครั้งเนี่ยเขาลงไปหาคนดูทุกครั้งเลย คือมันแล้วแต่พี่ป๊อปแหละ แต่ถ้า ก็คือเขามากันทุกครั้งอ่ะเขาลงทุกครั้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับ บารักโอบามา อาจารย์ และอาจารย์จะรีบกลับไปไหน โอ้โห ถ้าชวนอาจารย์เล่นเดี๋ยวจะยาว ปรบมือให้พี่หนึ่งหน่อยได้ไหมฮะ นี่คือมือเปียโนที่เล่นได้มีชีวิตชีวาในริมเปียโนมากที่สุดแล้ว ที่ต้องพูดแบบนี้ว่าแกยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็จะไปอย่างนั้นนะฮะ คือวันนี้ ทางทีมงาน ติดต่อมาผมก็บอกตามตรงผมไม่ค่อยรู้คอนเซ็ปต์ว่าเขาจะต้องเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตกันแบบไหนยังไง ผมก็บอกผมเอาสคริปต์ผมมาเล่นเลยได้ไหมพี่ก็บอกได้เลย แต่ว่าต้องลงไปข้างล่างนะย้ำอีกแล้ว พี่ครับผมเพิ่ง เป็นโรคประหลาดเกิดขึ้นมากับผม ผมเป็นโรคชื่อว่าเกาต์แด็กซ์ครับ โรคใหม่เลยโรคใหม่กูเพิ่งค้นพบเมื่อสัก2 ชั่วโมงนี่แหละ หลังจากไปกินยอดชะอมมาเนี่ยอยู่ดีเกาต์แด็กขึ้นมา คือที่คุณเห็นผมเดินกระผงกระเพกนี่ไม่ใช่แล้วนะเป็นสารล่างของผมที่มันไม่สามารถที่จะ นำพาเกาไม่งั้นผมปีนอะไรนี่ขึ้นหมดนี้ละ ถ้าวันนี้มันจะไม่ได้ลงพวกคุณจะรู้สึกขาดทุนกันไหมฮะ เห็นใจข้อเข่าพี่สักนิดนึงเนาะ ฮะ ชั่วโมงหนึ่งนี่คุณดูถูกผมซะแล้วล่ะ4 ชั่วโมงของพี่หนึ่งจักรวาลคุณจะมาให้ผมชั่วโมงเดียว บ้าบอ โธ่เอ้ยใครคิดจะกลับรถไฟฟ้านี่คุณไม่ต้องคิดเลยนะ ปัดติโท และคือไงก่อนจะเข้าเพลงก็ต้องมีการพูดใช่ไหม ก็ต้องมีการอารัมภบทว่าเพลงนี้มีความหมายยังไง ผมขออนุญาต บทเพลงต่อไปของผมครับ บทเพลงนี้ถูกเขียนขึ้นมาโดยใช้สุภาษิตจีนเป็นตัวตั้งครับ สุภาษิตนั้นได้กล่าวไว้ว่า เหล็กเป็นของแข็ง น้ำเป็นของเหลวแต่ว่าหัวใจเป็นของเธอเสมอมาครับ
จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจนแน่นเท่าไร ยังอดหวนถึงเธอไม่ได้ ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอเอาไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ กลางคืนในฝันแอบอิงซบเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ใจ ที่ไม่เคย ใจ ทำใครให้เจ็บช้ำคนที่ควรจะลืม ใจจำ ในใจก็รอให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาที ของเวลาราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามลิบสามายังแอบนัดพบเจอกับ กลางคื ในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ ในใจ พี่น้องจ๋า ไม่มีหญิงสาวคนนี้ ไม่มีเพลงเพลงนี้ส่งเสียงดังๆให้ดาเอนโดรฟินหน่อยแล้ว ฉันแอบนั้นพบเธอกับ ดาวขึ้นในฟ้า แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอ ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ สบตาเขาโดยที่เธอคิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรักนี้เราคงไม่มีวันพบเจอ ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ ในใจ ส่งเสียงให้นางสาวสลักจิตหน่อยได้ไหมจ๊ะทุกคนจ๋า